Down on us, oh, or am I losing touch?
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ BB Channel นะครับ เรามาอยู่ในเกม FIFA Online 3 นะครับวันนี้พามาตีบวก7นะครับนักเตะ2ตัวนะครับ มาตุยลูนี่สี่ สัตว์ไม่ใช่นะครับ เรามี2บวก7 2ตัว Rooney 07 กับ Matuidi นะครับ Matuidi 15 ก่อนอื่นเรามาตีตัวล่อก่อน ตัวล่อมี5ตัว4-5ตัวให้มันแตก ตัวที่2ครับ
Now here we stand and hover on the edge. Oh,
แตกไปครับ
in time. I feel like I gave you every breath I had. Oh, even forgave your crimes.
ตัวที่3
I open my
ตัวที่4 แต่เวลาครับ สุดท้ายครับ มันขึ้นบวก7 2ตัวนะ ติด มีบวก8หรือเปล่า บวก7หรือเปล่า มิสเตอร์บีนยิ้มแฉ่ง มาครับเวนดูนี่07บวก7บวก7มา2ครั้งครับ2ครั้ง2ครั้งบวกเลย2เอ้ย เบนดูนี่2007บวก7บวก7พี่น้องบวก7บวก7มาสัก ไอ้สัส ชิบหายแล้ว กูคืน ได้บวก2หน้ามึงนี่ยิ้มมาเลยนะ โอ้ใช้แต้มไม่ได้บวก7ครับมาตุยดี้ มาตุยดี้2ครั้งครับ1 2กดครับ มาตุยดี้มาตุยดี้บวก7มาเลยมามามา มามา มามา บวก7ไอ้สัส
Too many games, now all our chips are lost.
ร้อยล้านกู
Enough. I open my eyes. Tonight I feel like
โอ้ตาย คู่คืนบวก3สุด โอ้ จบไปแล้วสำหรับการบวกมาตุยที มาตุยดีเฟน Rooney ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับพบกัน ใหม่โอกาสหน้านะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามขอบคุณสวัสดีครับ